ลุยชิมช็อปใช้รอบใหม่ เปิดเว็บไซต์ www.konlakrung.com แจกเงินคนละ 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รัฐบาลก็ได้เตรียมเดินหน้าเพื่อออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ภายใต้ชื่อโครงการคนละครึ่ง หรือชิมช็อปใช้เฟสใหม่ โดยจะดำเนินการผ่านเว็บไซต์ www.konlakrung.com ซึ่งก็จะเปิดเว็บไซต์ในเร็วๆนี้นะคะ โดยโครงการคนละครึ่งดังกล่าว ก็มีการพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 หรือสบส.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะคะ เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา นายดนุชาพิชยนันท์รองเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือว่าสสช.นะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสบส.ได้เห็นชอบมาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย ชิมช็อปใช้ วงเงิน 4.5 หมื่นล้านบาท โดยรัฐจะให้เงินสนับสนุนการใช้จ่ายคนละไม่เกิน 3,000 บาท เพื่อเอาไปใช้จ่ายซื้อของในร้านค้า หาบเร่แผงลอยที่เป็นรายย่อยนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป จำกัดสิทธิ์ไว้ที่ 15 ล้านคนนะคะ ส่วนกลุ่มร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ จะมุ่งเน้นไปที่ร้านค้ารายย่อยทั่วไป ครอบคลุมไปถึงผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอย ประมาณ 80,000 ล้านค้า ครอบคลุมอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้า ยกเว้นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และบุหรี่มีระยะเวลาดำเนินการ 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 นะคะ ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ก็จะต้องมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ในลักษณะเดียวกันกับโครงการชิมช็อปใช้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าโครงการนี้จะเริ่มได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ดำเนินการผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะคะ นายดนุชายังกล่าวนะคะว่า สิทธิประโยชน์ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ จะต้องจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย โดยรัฐบาลจะช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายจำนวน 50% ของเงินที่ซื้อสินค้า เบื้องต้นจำกัดไว้ว่าจะให้ใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละ 100-250 บาทนะคะ ภายใต้วงเงินที่ได้รับคนละไม่เกิน 3,000 บาท ซึ่งวงเงินที่ประชาชนใช้จ่ายไปในร้านค้านั้น ก็จะจ่ายเพียง 50% นะคะ ส่วนที่เหลืออีก 50% ร้านค้าก็จะได้รับจากรัฐภายในวันถัดไปนะคะ คาดว่าก็จะมีเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจ 90,000 ล้านบาท กระตุ้น GDP ได้ 0.25% ขั้นตอนจากนี้นะคะ กระทรวงการคลังก็จะไปจัดทำรายละเอียด เพื่อเสนอให้กับสบส.ครั้งหน้า เพื่อให้เริ่มโครงการได้ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ส่วนวันที่ลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนั้นนะคะ จะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นนะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ